นอนลงเอ้ย แมน เอ้ยกิ้งไปตามช้างเลยเออกิ้งไปตามช้างเลย นั่นแหละ กิ้งไปตามช้างเลย กิ้งไปตามช้างเลยเอา โอ้ยบอกว่าอย่าโดดอย่าโดด โอ้ให้นั่งดีๆจะไปนั่งไปนั่งเหมือนคนแฟร์น่ะเขาจะนั่งเหมือนคนแฟร์นะครับผมก็จะนั่งไม่ให้เปียกเหมือนคนแฟร์มันไม่ได้เราคนใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นครับผมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับช่องพังคำหมื่นแล้วก็ ชัยมงคลคำหมื่นครับวันนี้ มาอาบน้ำด้วยกันนะครับ ชัยมงคลกับคำหมื่นแล้วก็ฝึกควานใหม่ด้วยครับผมวันแรกเลยลงน้ำ วันแรกจะเป็นยังไงครับผม ดูพี่ชัยมงคลโอ้ขาที่ห้าออกตลอดเลยไม่ยอม ไม่ยอมมาเข้าเลยเห็นสาวเห็นบัวตองแล้ว เห็นบัวตองก่อนที่จะมาอาบน้ำด้วยครับผม โอ้ขาที่ห้า ออกตลอดเวลาเลย เจ๊เราก็เดินตามไม่ห่างครับ เดินตามไม่ห่างเลย ขมือนนี้ รู้สึกผูกพันกับชัยมงคลแล้วเพราะว่าเจอกันบ่อยมากๆเลย ครับเจอกันบ่อยนะครับ เจอกันบ่อยอาบน้ำด้วยกันทุกๆวันนะครับ ก็จะเกิดความรักความผูกพันนะครับสวนบัวตองนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บตัวก่อนนะครับ อาจจะมีโอกาสอาจจะได้รีเทิร์นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่หมานนะครับ อู้ ด้านหน้า น้องชายชัยมงคลครับผมทุกท่านทุกคน ได้เผชิญหน้ากันนะครับน้องชาย พายบัวทองครับผมน้องชายของชัยมงคลเอง โอ้เผชิญความหล่อครับผม หล่อไม่แพ้พี่ชายเหมือนกันนะครับผม พายบัวทองไปกี่วันนี่ โอ้สิบกว่ามือ มาแล้วนี่ครับ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ โอ้เจอ เจอน้องส้มครับคำหมื่นเจอน้องส้ม
พรประสิทธิ์ไปไปทัวร์ได้กี่วัน พี่อยากพูดไปเที่ยวไหนกันบ้าง
เอามาเจอใสด้วยกันอีก เจ๊ส้มเจ๊ส้ม โอ้ใหญ่มากๆเลย โอ้ข้างหน้าเจอเยอะเลย ข้างหน้าเจอเพื่อนๆเยอะเลย ภูผาครับผม นี่ภูผาสุดหล่อครับ นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นักกีฬาต้องมาลานละ
โอ้มีแต่เด็กๆน้อยๆสวย
ส้มตี นี่ลูกสาวเขาอีก บอย่อมไปเลย
ว่าไงครับตะวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอย่าบีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาครับลูกใครครับนี่ ลูกใคร
อืมพี่พี่พี่กล่องพี่
<laughs> ครับ ผ่าน เพื่อนๆมาเยอะนะครับผมนู่นนะครับผมเยอะเลยโมเบล บรรยากาศตอนเย็นลองควานคนแรกว่ายน้ำเป็นไหม มา ว่ายน้ำบ่เป็น บ่แข็ง เฮ้ไปแล้ว เบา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  <laughs> เฮ้ย ชัยมงคลนี้ เอ่ออยากจะ ตอนนี้คือเตรียมหนุ่มมากๆเลยเนาะพร้อมมากๆเลย เตรียมหนุ่มแล้วก็พร้อมอยากจะ ทำภารกิจมากๆเลย เดี๋ยวให้แม่หมื่นดื่มน้ำก่อนนะครับ อู้น้ำขึ้นหลังจากที่ฝนตกหลายวันครับผมแล้วก็เราไม่ได้มาอาบน้ำ ที่สระหลายวันเลยนะครับ น้ำเพิ่มระดับขึ้นนะครับผมน้ำ น้ำน้ำฝนนะครับผมน้ำฝนแล้วก็แม่น้ำมูลเพิ่มระดับนะครับ วันนี้ทดสอบควานวันแรกเลย อาบน้ำครั้งแรกเลยนะครับจะเป็นยังไง เอานอนลง อาบเสร็จยังกินอิ่มยัง เอาสั่งช้างอ่ะ เอากินน้ำอยู่เอา นอนลง บอกช้างนอนลงก่อน นอนลง นอนลงเอ้ย แมน เอ้ยกิ้งไปตามช้างเลยเออกิ้งไปตามช้างเลย นั่นแหละ กิ้งไปตามช้างเลย กิ้งไปตามช้างเลยเอา โอ้ยบอกว่าอย่าโดดอย่าโดด โอ้ให้นั่งดีๆจะไปนั่งไปนั่งเหมือนคนแฟร์น่ะเขาจะนั่งเหมือนคนแฟร์นะครับผมก็จะนั่งไม่ให้เปียกเหมือนคนแฟร์มันไม่ได้เราคนใหม่ไปเข้าไปไหม เข้าไปไหม เดินเข้าไปเออ เฮาบอกเฮาเออเอาขึ้นงวง เอาแล้วทีนี้เอาแล้วทีนี้ <laughs> เอาไหม เข้าไป เดินเข้าไปลึกไหม มาเนี่ยมามาคำหมื่นมา มาเรียกเอาเรียกเอากัน เอาขึ้นไหม สูง เอาไหมนั่งคาบดีๆทีนี้ไม่ต้องกลัวเปียกนั่งคาบดีๆนั่งคาบขาคาบลงเออ นอนลงทีนี้ นอนลง เอาบอกคำหมื่นนอนลง เอานอนลง กิ้งตามกิ้งตามช้าง นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จับเชือกดีๆนั่นแหละนั่นแหละเออกิ้งตามช้างจับเชือกไปด้วย เออช้างกิ้งไปไหนกิ้งตามช้าง นั่นแหละนั่นแหละเขาหมื่นเขาหมื่นเฮ้ยจับดีๆเออ เดี๋ยวอย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนั้น <laughs> โอ้คำหมื่นก็เป็นมวยแล้วคำหมื่น วันนี้คำหมื่นก็เล่นกับน้องทีม โยมขึ้นมากระดิกขึ้นมา เออโยมมานั่งดีๆถ้าพอแล้วขึ้นมา มาเร็วมา นั่งดีเด้อระวังระวังนั่งดีๆ นั่งดี หนีบขาแน่นๆระวัง ดูแล้วอาการน่าจะเล่นอีกรอบหนึ่งเอาดีๆ เออเอาเอาขึ้นมาให้ได้ นั่นแหละเยี่ยม <laughs> โอ้คำหมื่นนี่ต้อนรับเด็กใหม่เหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาเนี่ย รับน้องใหม่เหมือนกันนะครับ เออเฮ้ย อู้ เหยียบโอ้ตะข่ายตะข่ายติดขา ไปชัยมงคล เรียบร้อยครับผม วันนี้บททดสอบ ด่านแรกเออบททดสอบด่านที่สองครับผมด่านแรกก็คือการตัดหญ้าหาอาหารช้างครับผมด่านที่สองก็เล่นน้ำกับช้างนะครับก็ถือว่า ยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่าตกรอบแรกครับผมเดี๋ยววันใหม่วันหน้าเอาใหม่ครับ วันนี้ยังไม่ผ่านก็คือพลาดตกไปครั้งแรกเดี๋ยวครั้งต่อไปก็คงจะเก่งนะครับผมก็คือครั้งแรก ฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ติดตามดู ควานคนใหม่นะครับผม ของคำหมื่นจะเป็นยังไงจะเก่งขึ้นหรือว่าจะยังไงนะครับผม ไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ